ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel โปรแกรมสุดเดือด 7 ขุนพลไทย ลุยศึก ONE 2 วันติด 21-22 ตุลาคมนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ถึงเวลาระเบิดความมันเดือนตุลาคมกับ 2 ศึก ที่จะจัดขึ้นติดกันช่วงค่ำต่อช่วงเช้า เริ่มด้วยศึก ONE 162 ในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา และศึก ONE Fight Night 3 ที่จะถ่ายทอดสดช่วงไพรม์ไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทย โดยครั้งนี้จัดการแข่งขันที่แอ็กเซียตาอารีนากรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียแฟนกีฬาชาวไทยเตรียมส่งเสียงเชียร์ให้สนั่นเพราะมีนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยรวมทั้งสิ้น 7 ราย ที่ตบเท้าเข้าชิงชัยในทั้ง 2 อีเวนต์ศึก ONE 162 ขึ้นป้ายคู่เอกชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทระหว่างจางเปยเมียนดาวรุ่งพุ่งแรงจากแดนมังกรประจันหน้ากับนักชกหน้าใหม่โจนาธานดิเบล่าจากอิตาลี รวมด้วย 2 นักสู้ตัวแทนชาติไทย สิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้อง ตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งเขินสังเวียนปะทะดาวรุ่งฟอร์มสดโมฮัมหมัดบอลตาซาจากโมร็อกโกขณะที่นักสู้จอมซ่ายอดไก่แก้วแฟร์เทคกลับมาแก้ตัวอีกครั้งเจอของแข็งจากอินโดเอโกโรนีซาปูตาในกติกา MMA รุ่นฟลายเวทนอกจากนี้ยังมีน้องใหม่ถอดด้ามช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่จะปรากฏตัวครั้งแรกใน ONE โดยมีเป้าหมายไต่บัลลังก์รถถังจิตเมืองนนท์ ส่วนศึก ONE Fight Night 3 ยิงสดกระหึ่มถึงอเมริกา เปิดศึกคู่เอกชิงแชมป์โลก ONE รุ่นแบนตัมเวท MMA ระหว่าง 2 นักสู้ร่วมสายเลือดแซมบ้า จอห์นลินิเคอร์ เจ้าบัลลังก์คนปัจจุบันลงป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงอันดับ 2 ฟาบิโซ อันตราส โดยมีขุนพลชาวไทยลงแข่งขันด้วยกันถึง 3 รายด้วยกันได้แก่อควาแมนแดนสยามสินสมุทรกินมี่ ลงชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวทเส้นแรกในประวัติศาสตร์กับราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันที่ขอล่าเข็มขัดเส้นที่ 2 ไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้คือการเปิดศึกภาค 8 ของ 2 ยอดมวยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ในฐานะคู่ชิงชนะเลิศการแข่งขัน ONE มวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์เพื่อแย่งเข็มขัดเงินอันทรงเกียรติรวมด้วยการปรากฏตัวอีกครั้งของจอมชนแก้วลูกครึ่งไทยออสซี่มินิทีแดเนียลวิลเลียมเจอจอมเก๋าเจเรมี่มิเดโดจากฟิลิปปินส์ แฟนๆสามารถติดตามรับชมถ่ายทอดสดของทั้ง 2 อีเวนต์ได้ผ่านทาง watch.onefc.com YouTube One Championship AIS Play เฉพาะลูกค้า AIS และทางไทยรัฐทีวีช่อง 32